วัสดี FC ยามเช้าทุกท่านเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็มายืดเส้นยืดขากันนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเรายืนนานเนาะนะคะ ก็ต้องเนี่ยค่ะ ยืดขาเข้าไปนะคะ วันนี้เรายืดขาได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราตัวเล็กลงแล้วนะ นี่ สวัสดีนะคะ ยามเช้าค่ะ FC ทุกท่านนะคะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องฟางนะคะ วันที่ 5 ธันวานะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็ลืมเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าลูกไม่ย้ำนะคะ ก็ไม่ได้นึกเลยว่าวันนี้จะเป็นนะวันเกิดเขานะคะจ้ะนะ เพราะว่าแม่ก็ทำงานจนลืมวันเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงน่าจะไปพาน้องฟางไปช่วง 11 เนาะ ไปทำเพลนะคะ ไปถวายนะ เขาเรียกว่าซื้อของไปถวายนะคะ สังฆทานนะคะ ก็ถึงแม้ตอนเช้าเราอาจจะยังไม่ได้ไปวัดเนาะนะคะ ไม่ได้ไปวัดนะ เพราะว่าน้องฟางยังไม่ตื่นนะคะ ก็เดี๋ยวไปช่วง 11 นะคะ โมงนะ แต่ว่า 10 โมงเราก็น่าจะได้ไปนะ น่าจะไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเพลใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวซื้อของซื้ออะไรไปนะคะ เพราะว่าทุกปีนะคะ ก็จะไปถวายสังฆทานนะ ช่วงเพลพอดีนะคะ ค่ะ นะ อาจจะไม่ได้ไปใส่บาตรช่วงเช้านะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดน้องฟางวันนี้นะคะ วันที่ 5 ก็สุขสันต์วันพ่อด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ ด้วยนะคะ ค่ะ นะ ของรัชกาลที่ 9 นะคะ ค่ะ นะ ก็เราก็มีความจงรักภักดีนะคะ ระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอนะคะ นะ เพราะพระองค์ท่านเขาเรียกว่าอยู่ในใจของประชานะคะ ทุกๆคนนะคะ อยู่ในดวงใจ สถิตในดวงใจของพวกเราทุกคนนั่นเองนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากัน เมื่อวานนี้ก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่นะคะ บริเวณตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อวานก็มีแอดแอนนะคะ มาช่วยตัดนะคะ ตัดปอเทืองจุดตรงนี้นะคะ ก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะ ที่พี่ณวัฒน์นะคะ จ้างมาด้วยนะคะ จากบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ก็มาตัดดอกปอเทืองนะคะ นะ เอามืดมาก็เคลียร์นะคะ นำรถไถเคลียร์นะคะ เพื่อที่จะเป็นที่จอดรถนะคะ บริเวณตรงนี้เนาะนะคะ จ้ะ ส่วนเต็นท์นะคะ นี่ค่ะ เต็นท์ก็ได้ทำการกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์โรงทานนะคะ เป็นเต็นท์โรงทานนะ โรงทานนะ แต่เราไม่รู้ว่าใครจะมาทำโรงทานนะคะ เอ้า รถปริศนาเข้าพื้นที่แล้วท่านผู้ชม รถปริศนาเข้าพื้นที่แล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวก็คงตอนเช้ามานะจ๊ะเอ็มก็คงต้องได้เอารถออกเนาะ เพราะว่า เราก็จะได้มีทางออกนะคะ เพราะว่ารถใบเงินก็จะได้มีทางออกได้นะ นี่นะคะ ก็เป็นการกางเต็นท์นะคะ เต็นท์โรงทานนะคะ อยู่จุดตรงนี้นะคะ FC รถปริศนาเข้าพื้นที่แล้วนะคะ น่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ เนาะนะคะ รถจ่าเอ็มใหญ่มาก นะ ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าปีนี้นะคะ FC นะ จะมี ข่าวดีเนาะ นะ ข่าวดีอะไรเอ่ยนะคะ เต็นท์นี้น่าจะเป็นเต็นท์ของ มีการนวดด้วยนะคะ ปีนี้นะคะ นะ เขาบอกว่า ทาง จำปาดงนะคะนะทางจำปาดงนะคะ ทางจำปาดงก็จะมี แบบว่า ทีมงานนะคะ ที่อพสอะไรนะอพสอะไรนี่แหละที่เขา นวดนะคะ ก็จะมา ตั้งเต็นท์นะ อันนี้เต็นท์สำหรับคนนวดนะคะ คลายเส้นเนาะเอสเอ็นเชื่อว่า FC คงจะชอบมากนะคะ ก็คือเขา มาให้บริการถึงที่เลยนะคะ ที่วังปู่นี่นะคะ เพราะฉะนั้น คือใครที่ปวดเส้นปวดหลังปวดเอวปวดอะไรเงี้ยนะคะ ก็มาคลายเส้นได้นะคะ นี่นะคะเป็นเต็นท์ที่ตั้งไว้นะคะนะให้กับทีมนะคะที่นวดนะคะ นวดไปนะเราก็ไปอัปเดตพื้นที่ต่อนะคะ ทุกคน ไป ส่วนจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็เหลือ คลึงลวดนะคะ แล้วก็ประดับไฟ นะคะคลึงลวดและประดับไฟเนาะนะช่วงนี้ก็อยู่ในการตกแต่งพื้นที่อยู่นะคะ ยังไม่ได้เก็บ นะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ ที่ยังระเกะระกะ นั่นก็หมายถึงว่าเรายังเตรียมงานกันอยู่ นะคะ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นมุมดอกไม้นะคะนะดอกคอสมอสก็ยังไม่จางหายไปไหนนะคะ ยังคงความสวยงามนะคะ นะส่วนการประดับดอกไม้นะคะ ก็ต้อง เขาเรียกว่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้สวยจริง ๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ฝีมือใครทำเอ่ยนะคะ ก็มีปุ๊กับเสือพาไป นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ปุ๊กับเสือพาไปนะคะ นี่ค่ะ ออกแบบนี่ออกแบบสวยมากเลยนะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นซุ้มหัวใจ เดินทะลุดอกไม้มานะคะ ก็จะมีการประดับ มุมนี้ก็จะประดับดอก เขาเรียกเนี่ยค่ะ ต้นขัดมอนนะคะ เพราะว่าเขาคลึงเชือกไว้แล้ว คลึงเชือกไว้แล้วนะคะเขาก็จะเรียง อันนี้เด็กค่ะ เด็กเขามาเสียบเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือ <laughs> เขาอยากทำเนาะนะคะ น้องไพลินนะคะก็อยากทำก็เลยมาเอาดอกนะคะมาเสียบๆนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ตกแต่งเนาะนะเพราะว่านี่ค่ะ เดี๋ยวให้ทางเสือกับปุ๊นะคะ จุดนี้นะคะเขาเป็นคนทำนะคะนี่ค่ะ ก็บ้านสรศรีฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านสรศรีนะคะนำโดยผู้ใหญ่ปานนะคะนำทีมนะคะกางเต็นท์เมื่อวานนี้เต็นท์แล้วก็ส่วน <coughs> พรมเขียวนะคะ ก็เพิ่นก็เอามาให้ด้วยนะคะ ก็กองไว้ก่อน เพราะเราจะปูพรมเขียวตรงนี้นะทั้งลานเลยค่ะนะก่อนปูเราก็เดี๋ยวกวาดทำความสะอาดก่อนเนาะใกล้วันก่อนแล้วค่อยปูนะคะ วันที่น่าจะปูวันที่10เนาะนะคะ น่าจะเป็นวันที่10เพราะช่วงนี้เขาเตรียมงานก่อน ก็เลยขนมาให้ก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ก็เลยเราไหว้วานให้เขาช่วยยกมาให้ก่อนนะส่วนเมื่อวานนี้นะคะ บ้านสรศรีก็ทำการจีบผ้านะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่นั่งของพระสงฆ์นะคะ ในการทำพิธีนะคะนะทำพิธีตอน <coughs> ช่วงที่มีการทำพิธีนะคะ นี่ค่ะ ก็เพิ่นก็จีบผ้าสวยมากเลยนะคะนะเพราะว่าบ้านสรศรีมีฝีมือนะคะ แล้วก็ตกแต่งที่เต็นท์ด้วยนะคะ ตกแต่งที่เต็นท์ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็มีการจีบผ้านะจีบผ้าก็จะเป็นเน้นสีฟ้า สีขาวนะคะ ตามผ้านะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานที่ต่อนะคะนะเพื่อที่จะให้ FC ได้เห็นภาพมุมกว้างเนาะนะในการเตรียมงานนะคะตอนนี้ยังมีบางส่วนที่เรายังไม่ได้ทำนะคะส่วนด้านบนนี้นะคะ เมื่อวันก่อนเอเดนก็ติดนะคะ โพเงินโพทองแล้วนะคะ ที่อยู่ด้านบนที่อยู่ในท่อนะสีขาวๆนะคะ เห็น FC เห็นไหมนี่ค่ะเอเดนก็ได้ทำการติดกับน้องป๊อปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะนะบาริสต้าคนใหม่ของเรานะคะนี่ค่ะ แล้วก็ต้นไม้ก็เป็นต้นโพเงิน นี่โพเงินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ โพเงิน แล้วก็จะมีต้นโพทองนะคะ ตกแต่งนะคะ โคมนะคะ นี่ค่ะ โคมนะตรงนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะมีการ ติดนะคะ โพเงินโพทองนะคะ ปีนี้เราเน้นโพเงินโพทองนะคะ ก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านก็มาทำนะคะ ชาวบ้านมาช่วยทำเนาะนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้นะคะ ก็สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะคะ สวยสดงดงามนะคะ นี่นะคะ จุดตรงนี้เมื่อวานนี้นะคะ ก็เห็นลุงเสือป้าสานะคะ ก็มีป้าไทยบ้านนะคะ มาทำจุดตรงนี้ อุ้ยสวยงามมากเลยนะคะ ทุก FC พอติดมาแล้วสวยงามมาก โอ้โห นะคะ นี่มุมนี้นะคะ ก็จะได้รู้เป็นทางเข้าเนาะนะคะ ตรงป้ายพอดีเลยนะคะ ไอออกดอกแล้ว สวยงามมากเหลืองอลามกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ยังเหลือติดปิงปองนะคะ ติดปิงปองนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ได้ติดงานอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาติดปิงปองนะคะ ด้านบนนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะค่ะ โอเคค่ะ ก็นี่เป็นการอัปเดตนะคะ อัปเดตการเตรียมงานนะคะ ที่วังปู่นะคะ ว่าเราเตรียมงานไปถึงไหนแล้วนะคะนะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ